สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับช่องสังคมศึกษาครูจุฑารัตน์เช่นเดิมนะคะในวันนี้นะคะจะเป็นในรายวิชาของ ภูมิศาสตร์นะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเราจะยังพบกันในเรื่องของภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียนะคะเป็นตอนที่สามก็คือในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในทวีปเอเชียนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่นะคะด้วยความที่มีขนาดใหญ่ของเราเนี่ยก็เลยทำให้ทวีปเอเชียนะคะมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายนะคะเป็นทรัพยากรนะคะเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญสำคัญนะคะในโลกไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุนะคะดินนะคะที่อุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของสัตว์ป่านะคะป่าป่าไม้นะคะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำมันนะคะก๊าซธรรมชาตินะคะก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนะคะในทวีปเอเชียนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าทวีปเอเชียเนี่ยนะคะจะมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างไรบ้างนะคะทีนี้เรามาดูนะคะในทรัพยากรธรรมชาติชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือแร่ธาตุนะคะแร่ธาตุเนี่ยนะคะเราก็จะพบนะคะถ่านหินนะคะเป็นจำนวนมากในทวีปเอเชียว่ากันว่านะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีปริมาณถ่านหินสำรองนะคะประมาณร้อยละหกสิบนะคะของปริมาณถ่านหินในโลกนะคะแล้วก็ถ่านหินในทวีปเอเชียเนี่ยนะคะก็พบมากนะคะในประเทศจีน นะคะ ในจีนนะคะในอินเดีย นะคะ บริเวณไซบีเรียนะคะของรัสเซียนะคะอย่าลืมว่ารัสเซียนะคะมีส่วนที่เป็นของทวีปเอเชียนะคะก็คืออยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของรัสเซียนะคะที่เราเรียกว่าไซบีเรียนะคะสำหรับการใช้ถ่านหินนั้นนะคะในอดีตเนี่ยเราจะใช้ถ่านหินนะคะใน ยุคที่เป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่ๆนะคะตอนนั้นเกิดเครื่องจักรไอน้ำแล้วเราก็โลกก็ได้มีการใช้ถ่านหินนะคะใน กระบวนการนะคะใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะคะบางประเทศนะคะหรือ บางกิจการนะคะก็ยังคงใช้ถ่านหินนะคะเป็นเชื้อเพลิงแต่ข้อเสียนะคะของการใช้ถ่านหินนะคะก็คือการใช้ถ่านหินเนี่ยนะคะมันทำให้เกิดการเผาไหม้นะพอมันทำให้เกิดการเผาไหม้การปลดปล่อยนะคะ มลพิษนะคะมันก็จะมีมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่างประเทศไทยนะคะเรามีโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะอยู่ที่แม่เมาะนะคะจังหวัดลำปางต่อไปนะคะเป็นแร่ธาตุนะคะประเภทที่สองก็คือแร่เหล็กนะคะแร่เหล็กเนี่ยนะคะมันจะเป็นสินแร่นะคะที่อยู่ในเนื้อของหินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้มาซึ่งแร่เหล็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถลุงนะคะเหล็กออกมานะคะจากเนื้อหินนะคะแล้วก็พบนะคะแร่เหล็กได้มากนะคะในรัสเซียนะคะในอินเดียแล้วก็ในจีนนะคะเหล็กเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้ในอุตสาหกรรมนะคะหนัก ได้หลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของการทำรถยนต์นะคะการทำเครื่องจักรนะคะการ ทำอู่ต่อเรือนะคะต่อไปนะคะเป็นแร่ดีบุกนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะภูมิภาคที่มีแร่ดีบุกมากที่สุดนะคะก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่เองนะคะดีบุกเนี่ยนะคะเป็น แร่นะคะที่เราพบนะคะได้มากนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ในอดีตนักเรียนเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเคยส่งออกดีบุกมากที่สุดในโลกนะคะแต่เนื่องจากเราได้ใช้ไปพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดีบุกของเราเนี่ยก็เลยลดน้อยลงนะคะปัจจุบันประเทศที่ส่งออกได้มากที่สุดในโลกก็คือมาเลเซียนะคะแล้วก็อินโดนีเซีย การนำดีบุกไปใช้เนี่ยก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมของเอ่อการที่จะทำพวกกระป๋องนะคะแล้วก็ใช้ในการเคลือบนะคะกระป๋องนะคะแล้วก็หรือใช้ในการผสมกับทองแดงนะคะเพื่อที่จะกลายเป็นสำริดนะคะเพื่อที่จะทำให้เป็นภาชนะโลหะนะคะที่มันมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็คงทนนะคะหรือเอ่อถ้านักเรียนนึกการใช้เอ่อ ดีบุกไม่ออกเนี่ยนะคะนักเรียนนึกถึงอนุสาวรีย์เอ่อที่เป็นเทพีเสรีภาพนะคะเทพีเสรีภาพเนี่ยเป็นของขวัญที่ของขวัญที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับนะคะในการครบรอบนะคะหนึ่งร้อยปีนะคะการเอ่อเรียกร้องเอกราชนะคะซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเป็นคนส่งมาให้เป็นของขวัญนั่นแหละค่ะอันนั้นคือตัวอย่างของการใช้สำริดนะคะในการทำเครื่องมือเครื่องใช้หรือทำได้แม้กระทั่งเป็นอนุสาวรีย์นะคะที่เราเห็นโดดเด่นมากเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะต่อมานะคะเป็นปิโตรเลียมแล้วก็น้ำมันดิบนะคะก๊าซธรรมชาตินะคะปิโตรเลียมน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะคะเราสามารถพบได้นะคะเยอะมากเลยนะคะก็คือบริเวณ อ่าวเปอร์เซีย นะคะ อ่าวเปอร์เซียเนี่ยเป็นอ่าวแห่งน้ำมันเลยก็ว่าได้นักเรียนอ่าวเปอร์เซียอยู่บริเวณใดอ่าวเปอร์เซียนะคะอยู่บริเวณนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะคะระหว่างที่ราบสูง อาหรับนะคะกับที่ราบสูงอิหร่านนะคะก็คือเป็นบริเวณที่จะสามารถขุดเจาะนะคะน้ำมันได้มากที่สุดในโลกนะคะปัจจุบันนะคะลำดับของการส่งออกน้ำมันนะคะก็จะเป็นประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะส่งออกน้ำมันได้มากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะประเทศอีอิรักนะคะแล้วก็ประเทศอิหร่านนะคะในการที่จะส่งออกน้ำมันนะคะได้เป็นปริมาณมากการรวมตัวนะคะของกลุ่มผู้ค้าน้ำมันนะคะเขาจะเรียกการรวมตัวของตัวเองว่าการรวมตัวนะคะเป็นการผู้ค้าน้ำมันโลกนะคะหรือว่า โอเปก นะคะ นะคะรวมตัวเป็นกลุ่ม โอเปก นะคะ โอเปก ก็ ย่อมาจากนะคะ Organization นะคะ of Petroleum นะคะ Exporting Country นะคะก็จะเป็นกลุ่มผู้ค้าน้ำมันนะคะไม่ได้มีแค่ประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะมีประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เป็นหลักนะคะแล้วก็ เมื่อก่อนนะคะในอดีตนะคะเคยมีอินโดนีเซียนะคะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยเป็นสมาชิกแต่ปัจจุบันเนี่ยอินโดนีเซียนะคะต้องการที่จะเก็บปริมาณน้ำมันสำรองของตัวเองนะคะเอาไว้ใช้ภายในประเทศนะคะอินโดนีเซียก็เลยได้ลาออกนะคะจากการเป็นสมาชิกนะคะองค์การผู้ค้าน้ำมันโลกนะคะนะคะนักเรียนเชื่อไหมว่านะคะประเทศไทยเนี่ยนะคะได้มี ปริมาณน้ำมันนะคะประเทศไทยก็สามารถผลิตน้ำมันได้นะคะแหล่งผลิตน้ำมันของประเทศไทยนะคะชื่อว่าแหล่งสิริกิติ์นะคะ แหล่งผลิตน้ำมันของไทยนะชื่อว่าแหล่งสิริกิติ์หรือว่าลานกระบือนะคะ แต่ว่าปริมาณการผลิตนะคะที่แหล่งสิริกิติ์ผลิตได้เนี่ยนะคะไม่ได้เพียงพอนะคะต่อการใช้นะคะภายในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แหล่งน้ำมันสิริกิติ์เนี่ยนะคะก็เป็นเพียง ส่วนเล็กๆนะคะที่จะมาช่วยในการที่จะ การลดการนำเข้านะคะแล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังได้มีการ ใช้น้ำมันในอัตราส่วนผสมนะคะกับเอทานอลนะคะในการที่จะทำเป็นแก๊สโซฮอล์นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะคะได้ประหยัดนะคะปริมาณการนำเข้านะคะน้ำมันจากต่างชาตินะคะ คู่ค้านะคะในเรื่องของน้ำมันของเราเนี่ยนะคะเราก็นำเข้าน้ำมันนะคะส่วนใหญ่จากประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของดินนะคะดินในทวีปเอเชียเนี่ยก็จะมีดินร่วนดินเหนียวแล้วก็ดินทรายนะคะดินทั้งสามประเภทนี้นะคะก็จะสามารถเพาะปลูกนะคะได้ พืชนะคะในหลายๆแบบนะคะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศนะคะถ้าเป็นดินทรายเนี่ยนะคะพืชที่ขึ้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นพืชที่ เปลี่ยนใบกลายเป็นหนามนะคะหรือเป็นพืชที่ลดการคายน้ำอย่างเช่นกระบองเพชรนะคะอินทผลัมนะคะหรือพื้นที่นะคะในดินที่เป็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ที่ดินในที่ราบลุ่มแม่น้ำจะเป็นดินเหนียวนะคะแล้วก็เกิดจากกระบวนการของตะกอนน้ำพัดพานะคะบริเวณที่น้ำไหลออกสู่ทะเลนะคะก็เราก็จะเรียกว่าดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะคะบริเวณที่เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยนั้นเนี่ยนะคะดินก็จะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะดินใน ในบริเวณที่เป็นดินร่วนนะคะดินก็จะมีฮิวมัสสูงนะคะที่จะใช้ในการเพาะปลูกพืชสวนนะคะทำให้เอ่อดินเอ่อทำให้ผลไม้นะคะหรือสิ่งที่เราเพาะปลูกเนี่ยนะคะเจริญงอกงามแล้วก็มีรสชาติดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีดินหลายประเภทก็จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นนะคะที่จะต้องเลือกใช้ดินนะคะให้เหมาะสมนะคะ อย่างในภาพนะคะก็จะเป็นการเพาะปลูกนะคะพืชไร่ข้าวโพดเนี่ยนะคะจะเป็นพืชไร่นะคะการปลูกข้าวโพดนะคะก็จะเพาะปลูกได้ดีนะคะในบริเวณ ที่ราบนะคะที่ ที่ราบแห้งแล้งนะคะแต่ไม่ถึงกับแห้งแล้งมากอย่างเช่นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะก็สามารถที่จะเพาะปลูกข้าวโพดได้ดีนะคะหรือเอ่อการทำข้าวเจ้านะคะการปลูกข้าวเจ้าเนี่ยก็จะปลูกได้ในบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะปลูกได้ทั้งในไทยปลูกได้ทั้งในอินเดียนะคะแล้วก็ปลูกได้ทั้งในจีนนะคะข้าวที่เราปลูกเป็นข้าวเจ้านะคะสายพันธุ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะ ต่อมาเป็นทรัพยากรน้ำนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะถ้านักเรียนจำอาณาเขตที่ตั้งนะคะของทวีปเอเชียเนี่ยในเรื่องของแหล่งน้ำนะคะไม่ได้เป็นปัญหาของทวีปเอเชียเลยนะคะทวีปเอเชียนะคะมีน่านน้ำทางทิศเหนือนะคะก็คือมหาสมุทรอาร์กติก มีน่านน้ำทางทิศตะวันออกนะคะก็คือนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะมีน่านน้ำทางทิศใต้ก็คือมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มีน่านน้ำทางทิศตะวันตกเนี่ยหลายแหล่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ทะเลแคสเปียนนะคะทะเลดำนะคะทะเลแดง อ่าวเปอร์เซียนะคะแล้วก็ทะเลอาหรับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแหล่งน้ำแหล่งน้ำเค็มนะคะมีโดยรอบของทวีป แล้วในทวีปเอเชียนะคะก็ยังมีนะคะแหล่งน้ำจืดนะคะภายในไม่ว่าจะเป็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำทางภาคตะวันออกของจีนเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำในเอเชียใต้หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก็มีแหล่งน้ำสำคัญอยู่ก็คือแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสนะคะซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมแห่งแรกของโลกนะคะก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทวีปเอเชียเนี่ยเต็มไปด้วยแหล่งน้ำแล้วเรายังมีนะคะบริเวณที่เราเน่ะใช้ประโยชน์ในการที่จะจับปลานะคะถ้านักเรียนจำคุณสมบัตินะคะของกระแสน้ำสองกระแสน้ำได้นะคะก็คือจะมีกระแสน้ำอุ่นนะคะกุโรชิโอ กับกระแสน้ำเย็นโอยาชิโอ กระแสน้ำอุ่นกุโรชิโอเนี่ยนะคะส่งผลทำให้ชายฝั่งนะคะด้านทิศตะวันออกนะคะของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอากาศนะคะชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะคะอากาศจะอบอุ่นกว่าชายฝั่งตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นนะคะและกระแสน้ำเย็นอีกกระแสน้ำหนึ่งนะคะก็คือกระแสน้ำเย็นโอยาชิโอ กระแสน้ำเย็นโอยาชิโอเนี่ยนะคะไหลลัดเลาะชายฝั่งนะคะของรัสเซียนะคะผ่านทะเลแบริ่งนะคะ แล้วก็ผ่านทางด้านนะคะ ทิศตะวันออกนะคะของหมู่เกาะนะคะของเกาะฮอกไกโดนะคะ ทำให้นะคะ ลักษณะภูมิอากาศนะคะของกระแส ของบริเวณที่กระแสน้ำเย็นโอยาชิโอเนี่ยไหลผ่านนะคะ ก็จะมีความเย็นเพิ่มขึ้นทีนี้นะคะการไหลของกระแสน้ำเนี่ยนะคะยังมีข้อดีนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อกระแสน้ำอุ่นนะคะกุราชิกุโรชิโอนะคะที่ไหลนะคะจากทางตอนใต้นะคะส่วนกระแสน้ำเย็นนะคะโอยาชิโอที่ไหลลัดเลาะนะคะชายฝั่งของประเทศรัสเซียนะคะบริเวณทะเลแบริ่งนะคะแล้วก็ไหลผ่านเกาะฮอกไกโดนะคะของญี่ปุ่นทำให้บริเวณนี้นะคะเกิดแหล่งชุกชุมของแพลงก์ตอน กลายเป็นแหล่งแพลงก์ตอนเมื่อมีแพลงก์ตอนนะคะชุกชุมเป็นจำนวนมากนะคะก็ทำให้เกิดคูรินแบงค์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคูรินแบงค์นะคะเป็นแหล่งจับปลาที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะของโลกทำให้ญี่ปุ่นนะคะสามารถส่งออกนะคะ ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะน้ำเค็มนะคะไม่ว่าจะเป็นแซลมอนนะคะทูน่านะคะ ปูยักษ์นะคะที่สามารถจับได้ในน่านน้ำญี่ปุ่นบริเวณคูรินแบงค์นะคะคูรินแบงค์เนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะบริเวณน่านน้ำญี่ปุ่นนะคะยังสามารถจับได้นะคะในบริเวณ รัสเซียนะคะรัสเซียนะตรงน่านน้ำรัสเซียนะคะก็ถือว่าเป็นคูรินแบงค์บริเวณหนึ่งนะคะแล้วก็ใน การจับนะคะการจับปลาบริเวณเนี้ยนะคะก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะได้ส่งออกนะคะมีปริมาณสัตว์น้ำเนี่ยนะคะส่งออกติดหนึ่งในสิบของโลกนะคะแล้วก็ยังมีแหล่งจับปลาสำคัญนะคะอยู่บริเวณนี้นะคะชื่อว่าทะเลแคสเปียนนะคะ ทะเลแคสเปียนเนี่ยนะคะเป็นทะเลปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ทะเลแคสเปียนนะคะมีความใหญ่นะคะประมาณไหนหรอทะเลแคสเปียนนะคะมีพื้นที่ประมาณสามในสี่นะคะของประเทศไทยนะคะพื้นที่ของทะเลแคสเปียนเนี่ยก็ประมาณ สามแสนนะคะตารางกิโลเมตรส่วนประเทศไทยเนี่ยก็มีพื้นที่ประมาณห้าแสนนะคะหนึ่งหมื่นนะคะตารางกิโลเมตรนะคะอันนี้ประมาณนะแล้วก็ ทะเลแคสเปียนเนี่ยก็มี สัตว์นะคะปลาอยู่ชนิดหนึ่งนะคะก็คือปลาสเตอร์เจียน ปลาสเตอร์เจียนนะคะเป็นปลาที่ใช้ในการทำอาหารชั้นเลิศนะคะต้องมีเงินนะคะถึงจะรับประทานได้นะคะเพราะว่าไข่ไข่ของปลาสเตอร์เจียนนะคะใช้ทำไข่ปลาปรุงรสไข่ปลาปรุงรสเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะว่าคาเวียร์ เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณะของคาเวียร์นะคะก็คือการนำไข่ปลาที่มาปรุงรสแล้วแต่มันยังคงสภาพเป็นเมล็ดไข่ปลา นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยเป็นข้อได้เปรียบของการใช้สเตอร์เจียนทำอาจจะใช้ไข่ปลาชนิดอื่นๆทำได้แต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาสเตอร์เจียนนะคะก็เลยเป็นปลานะคะที่มีคุณค่านะคะของทะเลแคสเปียนไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ที่ทะเลแคสเปียนนะคะที่จับปลาสเตอร์เจียนได้นะคะยังมีแหล่งอื่นของโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณประเทศแคนาดาทะเลสาบวินิเพกนะคะก็สามารถที่จะจับปลาสเตอร์เจียนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะปลาสเตอร์เจียนจึงมีไข่ที่ราคาแพงนะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะใช้นะคะ การคมนาคมขนส่งนะคะผ่านแหล่งน้ำที่เรามีนะคะไปเพื่อที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ในเรื่องของการพาณิชย์การค้านะคะอย่างเช่นการขนส่งสินค้าจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากอินเดียนะคะเราสามารถขนส่งนะคะลัดเลาะนะคะผ่าน ช่องทางลัดนะคะที่เรียกว่าคลองสุเอซนะคะ คลองสุเอซเนี่ยนะคะเป็นคลองที่ขุดนะคะบริเวณนะคะประเทศอียิปต์นะคะบริเวณคาบสมุทรไซนายนะคะในอดีตเนี่ยนะคะเวลาที่จะเดินทางนะคะจากทวีปเอเชียนะคะขนส่งสินค้าจากทวีปเอเชียไปยุโรปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปอ้อมทวีปแอฟริกาเพื่อที่จะอ้อมแหลมกู๊ดโฮปแต่ในปัจจุบันนะคะการร่วมทุนนะคะเอ่อการร่วมทุนระหว่างฝรั่งเศสนะคะกับ อียิปต์นะคะทำให้คลองสุเอซเนี่ยสามารถใช้ในการสัญจรทางน้ำเป็นเส้นทางสำคัญของเรือสินค้านะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะโจรสลัดนะคะอยู่บริเวณนี้ก็คือโจรสลัดโซมาเลียนะคะ บริเวณอ่าวเอเดนนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะก็ประสบกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตนะคะแล้วเขาก็มองว่าเรือสินค้านะคะหลายๆลำเนี่ยก็ต้องมาผ่านน่านน้ำของเขาเช่นเดียวกันแต่ทำไมไม่มีการจ่ายค่าผ่านทางนะคะเหมือนกับการผ่านทางคลองสุเอซนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือสินค้าเนี่ยก็ต้องมีการทำประกันนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้ถูกนะคะโจรสลัดโซมาเลียนะคะจับเรียกค่าไถ่หรือถ้าโดนก็จะมีบริษัทประกันนะคะในการที่จะจ่ายค่าเสียหายนั้นแทนนะคะ ต่อมานะคะ เป็นทรัพยากรป่าไม้นะคะทรัพยากรป่าไม้ของทวีปเอเชียเนี่ยนะคะด้วยความที่ทวีปเอเชียของเรานะคะมีลักษณะภูมิอากาศนะคะลักษณะภูมิอากาศที่เป็นทั้งเขตนะคะเขตร้อนนะคะ เขตอบอุ่น แล้วก็เขตหนาวนะคะด้วยลักษณะอากาศนะคะที่หลากหลายนะคะทำให้นะคะพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะที่ขึ้นนะคะบริเวณทวีปเอเชียเนี่ยก็มากขึ้นนะคะตามลักษณะภูมิอากาศที่พบนะคะการที่ทวีปเอเชียนะคะตั้งอยู่ตั้งแต่เขตเส้นศูนย์สูตรนะคะไปจนกระทั่งถึง บริเวณเหนือเส้น Arctic Circle นะคะทำให้เรามีอากาศนะคะที่แตกต่างกันมากนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศย่อยนะคะที่เราได้เรียนไปในตอนที่แล้วแล้วสิบเอ็ดเขตนะคะ แล้วเราก็มีพืชพันธุ์ไม้นะคะที่แตกต่างกันไปนะคะทีนี้นะคะนักเรียนเรามาดูนะคะป่าไม้นะคะในเขตหนาวนะคะป่าไทก้า ไทก้าเป็นป่าสำคัญนะคะในเขตหนาวไทก้าเป็นชื่อของสนนะคะสนที่ขึ้นในเขตหนาวนะคะเป็นเอ่อจะขึ้นในเขตหนาวแบบไหนเป็นหนาวแบบ กึ่งขั้วโลกนะคะ เป็นหนาวในลักษณะของการเป็นหนาวแบบกึ่งขั้วโลกถ้าเป็นหนาวแบบขั้วโลกเนี่ยนะคะก็อาจจะพบนะคะ เอ่อพืชพันธุ์ธรรมชาติชนิดอื่นนะคะเพราะว่าหนาวแบบขั้วโลกเนี่ยนะคะจะไม่มีฤดูร้อนหรือฤดูร้อนสั้นมากการเป็นฤดูร้อนในลักษณะภูมิอากาศแบบขั้วโลกเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดก็ไม่เคยเกินสิบองศาเซลเซียสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะปลูกพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะมันจึงยากลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนจะขึ้นนะคะในลักษณะภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลกหรือว่าลักษณะภูมิอากาศแบบไทก้านะคะแล้วก็พืชนะคะที่นอกเหนือจากสนนะคะก็เป็นกลุ่มพืชตระกูลเดียวกันไม่ว่าจะเป็นไพน์สปรูซนะคะแล้วก็พบได้ทางตอนเหนือนะคะของทวีปก็คือบริเวณไซบีเรียนะคะของประเทศรัสเซียนะคะการนำประโยชน์นะคะมาใช้นะคะก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมไม้เนื้ออ่อนนะคะ แปรรูปไม้นะคะเวลาที่จะลากจูงนะคะ ไม้เหล่านี้นะคะก็ต้องใช้สัตว์ที่ทนความหนาวเย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นจามรีนะคะต่อมานะคะเป็นป่าไม้ในเขตอบอุ่นนะคะเป็นบริเวณนะคะถ้าเราจะมองว่าเอ๊ะเขตอบอุ่นอยู่บริเวณไหนก็คือบริเวณด้านทิศตะวันออกนะคะของจีนนะคะบริเวณเกาะนะคะไหหลำนะคะบริเวณ บริเวณเกาะไหหลำนะคะบริเวณเกาะฮ่องกงนะคะบริเวณไต้หวันนะคะบริเวณ เกาหลีใต้นะคะต้องเกาหลีใต้นะคะถ้าเกาหลีเหนือเนี่ยอากาศจะอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นอากาศลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีปนะคะบริเวณเกาะฮอนชูเกาะคิวชูเกาะ เอ่อชิโกกุนะคะเกาะคิวชูแล้วก็เกาะชิโกกุตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะในลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นเนี่ยเราก็จะพบป่าไม้ผลัดใบนะคะในเขตอบอุ่นนะคะพบพืชพันธุ์นะคะได้แก่เมเปิลนะคะเชอร์รี่พีชโอ๊กวอลนัทนะคะแล้วก็พบได้นะคะบริเวณประเทศรัสเซียญี่ปุ่นจีนนะคะเกาหลีใต้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พืชพันธุ์ไม้นะคะลักษณะของพืชพันธุ์ไม้ในเขตป่าอบอุ่นเนี่ยนะคะก็จะเป็นพันธุ์ไม้นะคะแบบเนื้อไม้เนื้อแข็งนะคะผสมกับป่าสนนะคะ และต่อมาลำดับสุดท้ายนะคะก็คือป่าไม้ในเขตร้อนนะคะก็จะเป็นป่าดิบชื้นหรือป่าดงดิบนะคะก็จะพบไม้เนื้อแข็งนะคะไม้เนื้อเหนียวนะคะไม้มะฮอกกานีนะคะไม้มะเกลือนะคะไม้ยาง ตะเคียนนะคะแล้วก็พบพันไม้ในป่าโปร่งนะคะอย่างเช่นป่าเบญจพรรณนะคะพบได้ในลักษณะภูมิอากาศแบบ ทุ่งหญ้าเมืองร้อนนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนแบบมรสุมนะคะก็จะพบป่าเบญจพรรณป่าเบญจพรรณเนี่ยก็จะเป็นป่าที่มีพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยุงนะคะนี่นะคะป่าพยุง นะแต่อันนี้เป็นพยุงที่ไม่ได้เป็นพยุงธรรมชาตินะคะเป็นพยุงที่เขามีการ ปลูกมันขึ้นมานะคะ มี อันนี้คือมะเกลือนะคะ ส่วนนี้คือต้นยางนะคะยางก็จะมีลำต้นนะคะที่สูงใหญ่นะคะนี่ก็คือป่าไม้ในทวีปเอเชีย ต่อไปนะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะประเภท สัตว์นะคะสัตว์ป่าในธรรมชาตินะคะก็จะพบนะคะทั้งสัตว์ในเขตหนาวนะคะก็จะได้แก่หมีขาวนะคะหมีขาวขั้วโลกเหนือหมีขาวขั้วโลกเหนือเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะของประเทศรัสเซียนะคะ นะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซียนะคะเพราะว่ามีชุกชุมมากมีกวางนะคะกวางเรนเดียร์นะคะ กวางมูสนะคะก็คือกวางที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะขนหนา ในสัตว์บกในเขตร้อนนะคะก็จะเป็นสัตว์ป่านะคะนี่ก็จะเป็นภาพภาพของสัตว์ป่าสงวนนะคะก็จะมีแรดนะคะ กวางนะคะ เลียงผานะคะละองละมั่งนะคะ มีพยูนนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์น้ำนะคะทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นสัตว์น้ำนะคะก็จะมีสัตว์น้ำจืดนะคะแล้วก็สัตว์น้ำเค็มนะคะอย่างที่ครูบอกนักเรียนไปว่าแหล่งจับสัตว์น้ำเค็มนะคะที่สำคัญก็คือคูลินแบงค์เรายังพบหมีแพนด้านะคะได้ในเขตของประเทศจีนนะคะหมีแพนด้าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน ปัจจุบันนะคะจะต้องมีการอนุรักษ์พันธุ์นะคะของแพนด้านะคะเพราะว่ามันกำลังจะสูญพันธุ์สำหรับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะมีหลากหลายแต่ว่าเราจำเป็นนะคะที่จะต้องนะคะดูแลรักษานะคะทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะคะให้ดีที่สุดถ้าเราใช้อย่างไม่รักษานะคะใช้โดยที่ไม่ระวังนะคะว่าวันหนึ่งมันจะหมดไปหรือว่าไม่ได้เคยที่จะปลูกนะคะหรือสร้างใหม่เพื่อที่จะทดแทนเนี่ยในวันหนึ่งนะคะทรัพยากรธรรมชาติของทวีปเอเชียที่มีอยู่มากมายเนี่ยก็คงจะมีไม่ถึงลูกหลานนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบนะคะในตอนที่สามนะคะเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะคะไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ